อ่าผมแชมป์นะครับกับ Ford วี พี เอ หนองแขมนะครับ วันนี้ผมมีตัวเจ้าปืนตัวนี้มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ Ranger นะฮะตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะฮะราคาตัวนี้ผมมีเดี๋ยวผมจะมีแคมเปญแจ้งในเพจนะฮะตัวเนี้ยผมสามารถทำโปรพิเศษให้กับลูกค้าเลย ถ้าลูกค้าสนใจนะฮะผมมีให้ให้ได้แค่สี่สิบนะฮะสี่คันสีเฉพาะนะครับจะเป็นสีแดงและสีขาวอ่าถามว่าตัวนี้มันมีแคมเปญพิเศษอะไรยังไงนะฮะตอนนี้ตัวเนี้ยฮะ เอ็กซ์ แอล Plus ผมจัดโปรอยู่ที่อ่าเงินออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน นี่ยังไม่จบนะครับ พร้อมกับขับฟรี เก้าสิบ วันนะฮะขับฟรี เก้าสิบ วันนะขอย้ำนะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ลูกค้าออกลูกค้าออกรถเดือนนี้ไปผ่อนอีกหลังจากอีก สาม เดือนนะฮะอ่าอันนี้คือแคมเปญพิเศษที่ผมอยากจะมานำเสนอมากๆเลยนะฮะแล้วส่วนที่ผมอยากจะมาแนะนำตัวรถสเปครถก็คือเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวตากล้องครับรบกวนตามมาหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวดูโฉมภายนอกนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus อ่า ดูดีมีราคามากเลยครับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะฮะอ่าตัวนี้เลย เดี๋ยวพาเราวนดูรอบๆรถก่อน อ่าคันนี้อย่างที่ผมแจ้งเลยครับตัว เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยครับผมมีให้ลูกค้าได้แค่สี่คันนะฮะสี่คันได้แค่สี่สิบสำหรับสิทธิ์เก้าสิบวันนะฮะขับรถขับฟรีเก้าสิบวันอ่า เดินวนมาเลยครับอ่าด้านหลัง รถก็อาจจะเลอะๆนิดนึงนะครับพอดีผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างรถเลยนะฮะอ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อย ครับนี่เลยภายใน อ่าเป็นแคปเปิดได้ฮะแคปกว้างเลยอ่าตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดสอง หก สปีดนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านด้านในด้านด้านฝั่งนู้นนะครับ อ่าถ้าเป็นตัวส่วนตัว Ranger เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยฮะจะเป็นจะมีในส่วนของเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นส่วนของเกียร์ออโต้ก็จะเป็นต้องขยับไปเป็นรุ่นพวก เอ็กซ์ แอล เอส และ เอ็กซ์ แอล ที นะฮะอ่าเดี๋ยวเชิญมาเลยครับ อ่า เชิญเลย อ่า อันนี้ครับผมมีตัวมีแนะนำ present ครับฝากระโปรง ส่วนของรูปรถด้านหน้านะฮะ แล้วไปดูที่ฝากระโปรงไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ฮะของ Ford นะฮะที่เด็ดๆเลย ไม่ว่าจะให้แฟนขับหรือให้ลูกขับให้เด็กขับให้กิ๊กขับนะฮะสะดวกสบายในการใช้งานนะฮะอ่าส่วนห้องเครื่องก็อาจจะเขรอะนิดนึงนะครับเพราะจอดฝุ่นไม่ได้ล้างนะฮะอ่าก็จะมาพร้อมกับพวก อ่ายกสูงขึ้นมาเลยลุยน้ำสามารถลุยน้ำได้แปดสิบเซน นะฮะอ่าแบตเตอรี่อ่ารับประกันอ่าตัวเครื่องรับประกันสามปีกับหนึ่งแสนกิโลอ่ามาพร้อมคุ้มค่าครบราคาแน่นอนครับอ่าสมมุติว่าถ้าลูกค้า อ่ะกระเถิบไปได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งแคมเปญอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษให้นะฮะ ส่วนค่างวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน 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 กว่าๆนะฮะ พร้อมกับขับฟรี เก้าสิบ วันนะฮะ อันนี้คือที่ผมอยากจะมานำเสนอ ผมมีได้ เออผมมีให้ลูกค้าได้แค่สี่คันนะฮะ สี่คันนะฮะ สี่คัน อ่า มีเฉพาะสีด้วยนะฮะ ได้จะได้เป็นแค่สีแดง สีแดงสองคันนะฮะ แล้วก็สีขาวสองคันเท่านั้นนะฮะ อ่า ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะฮะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะรุ่นไหนอยากได้อะไรพิเศษตรงไหน อ่า คลิกลิงก์มาด้านล่างเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์เบอร์และรายละเอียดทิ้งไว้ให้กับ อ่าในในช่อง YouTube นะครับ ถ้ามีอะไรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยครับ ไม่จำเป็นว่าทักมาแล้วจะต้องซื้อไม่ไม่ครับ ผมยินดีให้คำตอบทุกเรื่องนะฮะ อ่า เดี๋ยวถ้ายังไงก็ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปหน้ามาใหม่เดี๋ยวผมอาจจะพาไปดูตัวใหม่ๆนะฮะ ตัวที่ส่วนลดเยอะๆเลยที่ลูกค้าสนใจยังไงก็ไงฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ